ทองคำไม่ได้ลงเพราะเรื่อง เรื่องของทรัมป์สีจิ้นผิงนะฮะทองคำลงเพราะว่า เกิดจากการถูก force sell ปีหนึ่งหนึ่งจนกระทั่งถึงปีหนึ่งห้า สี่ปีครับ เป็นขึ้นสองฮะ จากปีหนึ่งห้ามาจนถึงเนี่ยสิบปีเนี่ย
ค่ะ
นะครับมันขึ้นจาก หนึ่งพันห้าร้อยสอง มาที่เราเห็นเนี่ย สี่พัน กว่าเนี่ยนะครับ อันนี้มันเป็นขึ้นไซเคิลที่สาม นะครับหนึ่ง สองแล้วก็จะเป็นสามแต่สามเนี่ยยังไม่จบ จากการขึ้นของโซนนี้นะครับก็คือสามหนึ่งสองหนึ่งไปที่ สี่สามแปดหนึ่ง นะฮะอันนี้ขึ้นประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะฮะคราวนี้ถ้าเราบอกว่าเรายังไม่รู้ bottom นะครับอย่างถ้าเรารู้ bottom เนี่ยเราบอกว่าถ้า bottom มันอยู่ สามพันแปดร้อย ถ้า สามพันแปดร้อย มันขึ้นอีก หนึ่งพันสองร้อย เนี่ย นะครับ ถ้าขึ้นอีก หนึ่งพันสองร้อย นะครับ มันแปลว่านะฮะ
อืม
มันก็ขึ้นไปถึง ห้าพัน โอเคไหม ทองคำไม่ได้ลงเพราะเรื่อง เรื่องของทรัมป์สีจิ้นผิงนะฮะทองคำลงเพราะว่า เกิดจากการถูก force sell นะครับ ไม่มีเรื่องอะไรนะฮะหมายถึงว่าการลงรอบนี้เกิดจากการถูก force sell แล้ว ก็คิดว่าไอ้ตรง สี่พัน เนี่ยน่าจะเป็นจุด bottom นะฮะหรือใกล้ bottom นะครับ แล้วของการปรับฐานรอบนี้ แต่การปรับฐานรอบนี้ก็จะใช้เวลาประมาณสามเดือนสามเดือนครึ่งนะฮะ ก็สามเดือนครึ่งก็จะเป็นประมาณ ตรุษจีนมั้งถึงจะเริ่มเริ่มที่จะง่ายใหม่นะตอนนี้ก็จะเป็นท่อนยากของทองคำนะครับอันนี้ก็จะเป็นจะเป็นเรื่องที่เรื่องของ
ค่ะ
ที่เรานะฮะ เราดูตลาดอยู่นะครับแล้วเราเข้าใจนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับมาดูทองคำทั้งโลกนะครับจะมีทั้งหมด
ค่ะ
สองแสนหนึ่งหมื่น ตันเนี่ยนะฮะก็จะเป็นมูลค่าทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเจ็ดล้านล้านนะครับอันนี้ทองคำแท่งนะครับ รวมอนุพันธ์ไอ้ไอ้ตรงยี่สิบเจ็ดล้านล้านไม่ถึงว่าคำนวณแค่ สี่พัน นะ ราคา สี่พัน นะครับ ประมาณที่ สี่พัน จะเป็นแบบนี้แต่ สี่พันเจ็ดสิบสาม ก็จะเป็นอ่าเป็นยี่ยี่ยี่สิบเจ็ดจุดแปดล้านอะไรเงี้ยนะครับว่าไป หากรวมอนุพันธ์ future อีกประมาณหนึ่งล้านล้านครับเพราะนั้นแสดงว่าอนุพันธ์กับ future เนี่ยนะครับมันไม่ได้มีส่วนเยอะแต่ราคาของ future เนี่ยนะครับ มันก็กับราคาของ spot เนี่ยมันจะไปทางเดียวกัน นะครับ future ลง spot ก็จะลงนะครับ นะครับ คือการเล่นเนี่ยนะครับการเล่น future ในบ้านเราหรือที่ไหนในโลกอ่ะเขาจะอิงกับราคา spot นะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าทองคำเนี่ยมัน lead โดยตัวทองคำแท่งนะ นะครับแล้วก็ตัว future เนี่ย วิ่งตามนะดูดีๆนะครับเพราะว่าทองคำแท่งมันใหญ่กว่านะครับ มูลค่าทองคำก็ปีประมาณยี่สิบเจ็ดล้านล้านนะฮะเพราะฉะนั้นทองคำที่เราลงทุนเนี่ยเราซื้อที่ไหนได้บ้างและทองอะไรเวลาเราคุยเนี่ยนะครับแยมเราต้องคุยให้ฟังให้ชัดว่าเราแนะนำให้ซื้อทองคำอะไรนะฮะ
ค่ะ
เพราะไม่งั้นเนี่ยความเสียหายมันจะเกิดขึ้นกับคนซื้อนะครับ อันแรกก่อนซื้อทองคำแท่งก่อนนะครับ ทองคำแท่งเนี่ยแนะนำว่าถ้าคุณซื้อทองคำแท่งเพื่อสะสมมูลค่านะในเก็บออมระยะยาวเนี่ยคุณไปซื้อทองคำแท่งๆเลย นะครับ มันจะช่วยให้คุณเนี่ย ไม่กลัวเรื่องเกิดสงครามโลกนะครับเพราะถ้าเกิดสงครามโลกเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มนุษย์เคยใช้ได้นะในอดีตตอนก่อนสงครามโลกเนี่ยคือการมีทองคำ เพราะฉะนั้นคุณมีทองคำแท่งไว้พอสมควรนะครับหรือถ้ามันไม่เกิดสงครามมันก็เป็นการออมระยะยาวนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจต้องต้องรู้วัตถุประสงค์การซื้อทองคำของตัวเองก่อนนะครับ แต่ถ้าคุณต้องการซื้อทองคำแท่งนะครับ เพื่อการเก็งกำไร คุณไม่ต้องไปที่ร้านทองแล้วก็ซื้อซื้อขายขายเพราะว่าต้นทุนมันแพงกว่า ที่คุณจะซื้อผ่านแอปเป่าตังนะ นะครับ คุณไปซื้อที่เยาวราชเนี่ยคุณต้องไปซื้อกลางวันอยู่แล้วร้านทองไม่เปิดกลางคืนนะฮะแต่คุณสามารถซื้อในแอปเป่าตังแล้ววันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะความแตกต่างกันก็คือการซื้อทอง นะครับการซื้อทองคำแท่งที่เยาวราชเนี่ยนะฮะ โอเคคุณอาจจะซื้อเสาร์อาทิตย์ได้ด้วยนะครับแต่นี่แอปเป่าตังมันก็ซื้อได้นะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะ นะครับ เจ็ดโมงถึงตีสองนะครับ
ค่ะ
หรือคุณซื้อในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็จะมี ดี อาร์ อยู่นะครับ ก็จะมี ดี อาร์ คือชื่อ Go สิบเก้า Go ยู เอส สิบเก้า Go ศูนย์สาม นะอันนี้ก็เป็น ดี อาร์ นะฮะ มันสะดวกกว่าถ้าคุณจะขายทองคำแท่ง
ค่ะ
คุณก็หยิบแอปเป๋าตังมาพอคุณซื้อเก็งกำไรคุณก็ขายไปคุณก็ได้ส่วนต่างฮะ เท่ากับคุณไปซื้อที่เยาวราชแหละไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับ หรือคุณซื้อ ดี อาร์ ผ่านสตรีมมิ่งของตลาดหลักทรัพย์นะฮะ หรือแพลตฟอร์มอะไรต่างๆของโบรกไหนก็ได้ที่ที่เขาสามารถซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ได้เนี่ยเป็นฝั่งหุ้นเลยนะ คุณก็สามารถจะซื้อและขาย Gold สิบเก้า Gold ยู เอส สิบเก้า Gold ศูนย์สาม เนี่ยได้ นะครับตามเวลาปิดไปของตลาดหลักทรัพย์หรือคุณซื้อผ่านกองทุนทองคำหรือ
ค่ะ
อี ที เอฟ ต่างๆก็ได้การซื้อผ่านกองทุนทองคำปกติก็น่าจะเป็นการซื้อเพื่อสะสมมูลค่าระยะยาวนะฮะแต่ถ้าการคุณต้องการเก็งกำไรคุณก็สามารถซื้อ กองทุนทองคำผ่าน อี ที เอฟ โดยผ่าน Global Trade ได้นะฮะเราเห็นว่าการซื้อทองคำแท่งเนี่ย ที่สำคัญคือวัตถุประสงค์ในการซื้อนะ เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อทองคำแท่งมาไม่ว่าจะเป็นราคาเท่าไหร่แม้จะซื้อที่ราคาที่ไม่ดี
ค่ะ
แบบโฟโม่เข้าไป แยมไม่ต้องตกใจนะครับ คุณก็ถือไปเพราะว่าวัตถุประสงค์มันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นเราก็รู้ละอ๋อต่อไปถ้าเราซื้อเพื่อเก็งกำไร เราซื้อผ่านพวกนี้ก็ได้ เราไม่ต้องไปร้านทอง เพราะว่าไปร้านทองต้องเข้าคิว คิวสี่ชั่วโมงคิวห้าชั่วโมง คุณเปิดแอปเป๋าตังมาคีซื้อได้เลยไม่ต้องคิวกับใครนะฮะแต่การเล่นทองคำเพื่อการเก็งกำไรกึ่งการพนันถูกกฎหมายเนี่ยคือซื้อในตลาด ที เฟก คือ Gold Future นะฮะเป็นทองคำแท่งเนี่ยซื้อได้ทุกวันนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะคุยเรื่องทองคำแท่งให้ฟังนะฮะอันนี้มาดูความสัมพันธ์ของทองคำแท่งก่อนนะครับ ทองคำแท่งอ่าในสินทรัพย์ของโลกเนี่ยอันนี้จัดอันดับเอามาจากเว็บไซต์นะครับ ไม่ใช่ยืนยันความถูกต้องนะฮะก็คือมี global trade มีตราสารนะครับที่เป็นบอนด์นะฮะพันธบัตรของรัฐบาลหรือว่าเป็นหุ้นกู้ของเอกชนนะร้อยสิบหกล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ใหญ่นะ หุ้นนะฮะหุ้นก็คือเจ็ดสิบเจ็ดล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับเอา สามสิบสองจุดห้า คูณเข้าไปมันก็จะเป็นล้านล้านบาทนะฮะอันนี้ก็เป็น สองพัน กว่าล้านล้านบาทนะคือหุ้นเนี่ยใหญ่มาก สองพัน ไม่ใช่ สองพัน ล้านนะ สองพัน ล้านล้านนะฮะ
ค่ะ
หรืออันนี้คุณเอาสามสิบสองคูณเข้าไปเนี่ยมันก็จะได้ประมาณ สี่พัน ล้านล้านนะมันใหญ่มากนะครับแล้วก็มีอสังหาริมทรัพย์ที่ลงทุนได้นะครับทำอสังหามาเอาไปขายจะเป็นรีทเป็นอะไรก็แล้วแต่นะฮะสี่สิบล้านล้านดอลลาร์นะฮะ Gold นะครับที่เป็น physical ยี่สิบเจ็ดล้านล้านนะครับเฉพาะทองคำแท่งนะมียี่สิบเจ็ดล้านล้านตามที่เราดูเมื่อสักครู่เราก็จะมี Gold Future อีกนิดหน่อยแสดงว่า Gold Future ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรที่แบบที่มีปัญหานะเพราะมันต้องวิ่งตามไอ้ตัวยี่สิบเจ็ดล้านพวกคริปโตก็ประมาณสองล้านล้านหรือสามล้านล้านอยู่ที่ว่าเราเอาราคาไหนมาคูณนะฮะเงินสดสำรองทั่วประเทศที่เราเรียกว่า เอ็ม วัน เอ็ม ทู ต่างๆเนี่ยก็มีสี่สิบล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับอ่ะก็ประมาณนี้ถ้าแนะนำให้มันจะได้อยู่ในอ่าอยู่ในส่วนของ YouTube ของแยมด้วยนะฮะคราวนี้เรามาคุยต่อเรื่องของทองคำแท่งไม่ต้องเปิดกราฟเลยเลยนะครับการซื้อทองคำแท่งเนี่ยคุณซื้อสะสมได้พี่คิดว่าโซนที่ลงมาต่ำเนี่ยนะฮะน่าจะประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สามพันเก้าร้อย เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ในการซื้อทองคำแท่งซื้อเพื่ออะไรเอางี้ก่อนที่ถูกต้องเนี่ยซื้อเพื่อสะสมมูลค่า
อืม
แต่เราซื้อทองคำแท่งเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าสมมติเราซื้อไปตันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดสงครามโลกเราจะขนยังไงอะรถเก๋งเราทุกหนึ่งตันไม่ได้แน่นอนหนึ่งตันนี่เยอะนะเราอาจจะเราเราเราอาจจะไม่มีเงินซื้อขนาดนั้นแต่คนที่เป็นเศรษฐีที่ฟังเราอยู่อ่ะก็อยากจะซื้อทองคำแท่งตันหนึ่งก็ได้นะ ใช่ไหมก็เก็บที่ไหนอะใช่ไหมฮะอ่ะอันนี้เราอาจจะมีทองคำแท่งอยู่สมมติว่าเรามีเงินอยู่สิบล้านเราอาจจะมีทองคำแท่งอยู่ หนึ่งล้านพอไหมสองล้านพอไหมนะฮะ พี่คิดว่าอยู่ประมาณเนี้ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ คุณก็ซื้อสะสมไปเรื่อยๆนะครับทองคำแท่งอาจจะเป็นทรัพย์สินหนึ่งที่บอกว่า อดีตสามารถทำนายอนาคตได้ นะครับเพราะว่าพื้นฐานของทองคำแท่งเนี่ยก็คือ เกิดจากการด้อยค่าของเงิน fiat นะครับ ถามว่าทำไมเงิน fiat ด้อยค่าออกแบบมาแบบนั้น เงิน fiat ออกแบบมาให้ด้อยค่า คำว่าด้อยค่าแปลว่าเกิดเงินเฟ้อ เกิดเงินเฟ้อแปลว่าสินค้าราคาขึ้น สินค้าราคาขึ้นแปลว่าทำให้คนอยากผลิตสินค้าและขาย สิ่งนี้มันเกิดขึ้นจากตอนที่ระบบเงิน fiat หลังสงครามโลกเขาต้องการให้คนผลิตสินค้าบริการมาให้คนใช้เพราะหลังสงครามโลกมันขาดแคลนเยอะมาก เขาเลยต้องใช้ระบบทุนนิยมแบบที่เราเห็นอยู่ นะครับ
อืม
ก็ต้องเปลี่ยนจากมาตรฐานทองคำอะไรมาเป็นลักษณะของทฤษฎีของเงิน fiat เพื่อให้มันเฟ้อ แต่วันนี้ วันนี้มันไม่ใช่แล้วนะ นะครับ วันนี้มันเกิดจากการที่สินค้ามันราคาถูกเพราะการผลิตมันเกิดจาก automation นะครับหุ่นยนต์นี่ยังยังไม่เอา เอ ไอ เข้าไปรวมกับหุ่นยนต์เป็น robotic นะ อ่ามันจะทำให้
อืม
สินค้าบริการของทั่วโลกเนี่ยมันไม่ขาดแคลนมันจะเข้าสู่ภาวะเงินฝืด แต่ช่วงนี้มันเป็นหัวเรียวหัวต่อ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราฟังแบบนี้เราก็แปลว่าทองคำแท่งก็มีสิทธิ์ลงนะ
อืม
ถ้าเกิดภาวะเงินฝืดทองคำแท่งก็มีสิทธิ์ลงนะ คุณจะไปบอกว่าเอ้ยมันเคยแบบเนี้ยมันมันมัน มันเคยเป็นแบบนี้แล้วมันต้องเป็นแบบเนี้ย ในกฎของธรรมชาติโลกไม่มีแบบนี้นะครับสิ่งที่เคยเป็นแบบนี้ นะครับยายมีสามเรื่องพี่พูดตลอดสิ่งที่เป็นธรรมชาติเราไม่สามารถแก้ไขได้ ส่วนที่เป็นตัวเราเองเราต้องแก้ไขที่ตัวเราเองแต่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ย ล้มหายตายจากไปเสมอแล้วมีสิ่งอื่นมาแทนเสมอ นะครับ
อืม ค่ะ
ทองคำแท่งเป็นธรรมชาติไหมเป็นแต่ขึ้นมาเพราะ ความเชื่อของคน
อืม
เพราะราคามันขึ้นหรือเพราะว่ารู้ว่ามันมี รู้เพราะว่าเห็นว่ามันมีค่าอ่ะพี่ถามแค่นี้
อืม
คนที่ไปซื้อที่ สี่พัน นะฮะ สามพันแปดร้อย เมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยซื้อกันโฟโม่เนี่ย ซื้อเพราะคิดว่าทองคำดี นะครับ หรือว่าแย่งกันซื้อเพราะว่าจะเกิดสงครามโลกก็เลยไปซื้อไปก่อน แล้วทำไมตอนที่เมื่อเดือนที่แล้วอะ สามพันสามร้อย สามพันสี่ร้อย ทำไมไม่ซื้อ แสดงว่าคุณซื้อทองคำแท่งคุณก็ไม่ได้คิดว่าทองคำมันดีหรอก แต่คุณซื้อเพราะว่าราคามันขึ้นคุณเลยซื้อแล้วคุณกลัวมันจะขึ้นไปอีกแล้วคุณตกรถก็เรียกว่าโฟโม
อืม
ก็เลยโดนอ่าเพราะฉะนั้นแต่ไม่ได้มีอะไรผิดสำหรับทองคำแท่งนะครับ
อืม
อ่าถ้าถ้าวิเคราะห์ตามระบบพี่นะ อันนี้พี่จริงๆพี่ไม่อยากวิเคราะห์นะเพราะมันเหมือนเป็นการทำนาย
อืมค่ะ
แต่พี่จะพยายามอธิบายให้ฟังในทฤษฎีเนี่ยนะครับอ่ะพี่แชร์กราฟให้ดูทฤษฎีนี้ก็คือทฤษฎีวิชา Init Wave Theory นะครับ
ค่ะ
อ่าเราจะใช้ time frame ขนาดใหญ่นะฮะในการที่จะในการที่จะทำนายราคาทองคำแท่งนะเฉพาะทองคำแท่งนะแยมไม่ใช่ทองคำอย่างอื่นนะนะครับ
ค่ะ
เราใช้ time frame ระดับมันในการทำนายอันนี้เป็นการทำนายการทำนายก็เหมือนหมอดูก็มีโอกาสที่จะผิดนะครับวันนี้อาจจะมีคนฟังพี่แล้วลมเสียก็ไม่ต้องมาโพสต์เลยที่ที่ไม่ค่อยเหมาะสมนะเพราะว่าพี่ใครก็รู้อยู่ว่าพี่ไม่ค่อยทำนายนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
ทองที่พี่พูดมันคือ Gold Future นะที่พี่พูดทุกทุกครั้งเนี่ยมันคือ Gold Future ครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่ทองคำแท่งนะฮะอันนี้ยามดูนะครับทองที่ขึ้นมานะครับจาก cycle แรกนะฮะสองร้อยห้าสิบเจ็ดเหรียญนะมันมาจบที่หนึ่งเก้าสองศูนย์เนี่ยเรียกว่า cycle ที่หนึ่งแล้วหลังจากนั้นมันก็ปรับฐานอยู่นะครับเนี่ยนะครับปีหนึ่งหนึ่งจนกระทั่งถึงปีหนึ่งห้า สี่ปีครับเป็นขึ้นสองฮะจากปีหนึ่งห้ามาจนถึงเนี่ยสิบปีเนี่ยนะครับมันขึ้นจาก
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยสอง มาที่เราเห็นเนี่ย สี่พัน กว่าเนี่ยนะครับอันนี้มันเป็นขึ้น cycle ที่สามนะครับหนึ่ง สองแล้วก็จะเป็นสามแต่สามเนี่ยยังไม่จบสามเนี่ยนะครับมันจะต้องมีการย่อลงมาแถวเนี้ยครับย่อมายังไงนะฮะย่อมายังไงพี่พี่ต้องอธิบายโดยโดยอ่าโดยตามกฎหมายนะฮะนะครับตามกฎหมายของกอลอตว่าพี่ใช้ทฤษฎีอะไรในการอธิบายเรื่องราคานะเพราะไม่งั้นพี่จะผิดกฎหมายนะนะครับแต่มีบางคนที่เขาอธิบายโดยไม่ต้องมีใบอนุญาตก็ได้นะไม่ผิดกฎหมายแต่พี่มีใบอนุญาตเนี่ยพี่ต้องผิดกฎหมายนะฮะอ่ะจะเห็นว่าภาพของการทองที่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นสามครับเนี่ยมันเป็นมันเป็นขึ้นสามแล้วก็ทำขึ้นสี่นะครับอ่ะพี่พี่ไปอีกทีก่อนนะฮะเอางี้พี่เอาตัวนี้ให้จบก่อนว่าสามเนี่ยมันยังไม่จบนะฮะสามมันจะมีอีกหนึ่งไซเคิลถ้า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 การปรับฐานรอบนี้มันอยู่ที่โซน
ค่ะ
สามพันแปดร้อย นะครับอันเนี้ยเราจะเห็นการขึ้นอีกหนึ่งระลอกนะฮะหลังจากที่การปรับฐาน สามสี่ เดือนนะครับปกตินะจะประมาณสามเดือนครึ่งนะฮะมันจะขึ้นไปอีกเท่ากับความยาวอย่างน้อยอ่าก็คือจากจากการขึ้นของโซนนี้นะครับก็คือสามหนึ่งสองหนึ่งไปที่สี่สามแปดหนึ่งนะฮะอันนี้ขึ้นประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะฮะคราวนี้ถ้าเราบอกว่าเรายังไม่รู้ bottom นะครับอย่างถ้าเรารู้ bottom เนี่ยเราบอกว่าถ้า bottom มันอยู่ สามพันแปดร้อย ถ้า สามพันแปดร้อย มันขึ้นอีก หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยนะครับ ถ้าขึ้นอีก พันสองร้อย นะครับ มันแปลว่านะฮะ
อืม
มันก็ขึ้นไปถึง ห้าพัน โอเคไหม
อืม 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 ค่ะ
แล้วมันจะจบคลื่นสามใหญ่แบบเนี้ยแล้วมันจะเกิดการปรับฐานอีกระยะเวลาหลายปีฮะ พี่กำลังอธิบายตามทฤษฎีนะครับมันอาจจะไม่เป็นตามนี้นะเพราะโลกมันเปลี่ยนทุกอย่างมันเปลี่ยน
อืม อาเข้า
นะครับอ่าพอสี่เนี่ยมันจะลงแรงเพราะว่ามันจะปรับฐานจากการที่มันขึ้นมาเนี่ยจาก
เข้าใจค่ะ
หนึ่งพัน ไป ห้าพัน เนี่ยมันขึ้นมา สี่พัน เหรียญเนี่ย การลง หนึ่งพัน เหรียญเนี่ยถือว่าลงค่อนข้างที่จะน้อย นะครับ คือมันจะลงเท่ากับไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาข้างบนซึ่งยังยังไม่รู้นะครับว่าไอ้ขึ้นสามเนี่ยของ time frame มันเนี่ยจะจบที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้ามันขึ้นไป ห้าพัน เนี่ยมันจะลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่พัน มันจะลงมา สี่พัน ใหม่นะฮะ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันจะ
อืม
ไซด์เวย์อยู่ในกรอบนะครับ สี่พัน ห้าพัน เนี่ยนะครับอยู่เป็นเวลานานซึ่งซึ่งพี่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะเมื่อกี้พี่พูดถึงเงินฝืดจำได้ไหมฮะ
อืมค่ะ
ภาวะเงินฝืดเนี่ยมันจะเริ่มค่อยๆมาจากราคาสินค้าที่มันมี automation ผลิตและสินค้าไม่ขาดแคลนซึ่งวันนี้เราเริ่มเจอแล้วใช่ไหม เราเริ่มเจอแล้วใช่ไหมว่าสินค้าที่มาจากจีนมันราคาถูกกว่าของเราอะไรเงี้ยนะครับมันเริ่มมาละนะครับเราเริ่มเห็นภาพแบบนี้เกิดขึ้นละนะครับพี่บอกเลยนะครับว่าแนะนำให้ซื้อสะสมโซนเนี้ย แต่การซื้อแถวนี้อาจจะไม่รอดเพราะมันจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเปลี่ยนไปจนเราทนไม่ได้
อืม
นะครับ
อืม
พี่คิดว่ารอไปก่อนรอไปก่อนแล้วก็ติดตาม รอบที่แล้วเนี่ยพี่บอกเลยให้ซื้อที่สามสองเจ็ดสองนะ
อืม
เขาเรียกขึ้นสี่แล้วก็ซื้อนะครับใครไม่ได้ฟังก็อย่ามาโพสอะไรที่มันไม่ชอบไม่ดีเพราะว่าพี่แนะนำให้ซื้อตรงนั้นจริงๆนะฮะ
ได้ค่ะ
ในรายการวันพฤหัสหนึ่งก่อนที่มันจะขึ้นไปแล้วก็ให้ซื้อให้เสร็จที่สามสี่สามสามนะฮะ และขณะนี้พี่แนะนำให้ทำอะไรกับทองคำพี่แนะนำว่าใครเทรดไม่เป็นให้อยู่เฉยๆ
อืม
ให้อยู่เฉยๆเพราะว่าที่คุณได้มาแปดร้อยเหรียญเนี่ยคือในลูกค้าพี่เนี่ยบางคนก็ ก็จะได้พันเหรียญบางคนก็ได้แปดร้อยเหรียญนะครับ บางคนก็มาห้าคอนบางคนก็มาห้าสิบคอน บางคนก็มาห้าร้อยคอน ห้าร้อยคอนเนี่ยเขาจะได้ไปประมาณ สิบห้าล้าน นะครับ
อืม
ตอนนี้พี่บอกเลยว่าให้ทุกคนให้ ไอพอร์ตใหญ่ที่ถือมาให้ปิด แล้วอยู่เฉยๆแล้วคุณอาจจะเทรดไปหนึ่ง contract สอง contract จากจากที่คุณเทรดสี่ห้าร้อยนะเพราะพี่บอกเลยถ้าเขาไม่หยุดเล่นตอนนี้นะ ที่คุณได้มามันจะหมด เพราะว่ามันยาก
ค่ะ
ทองจะง่ายอีกทีนึงตอนผ่าน สี่สามห้าศูนย์
ซึ่ง สี่สามห้าศูนย์ อันนี้คือหมายสำหรับคนที่เล่น Gold Future ด้วยถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
อืม
แต่ว่าโซนของการซื้อคนที่ซื้อทองคำแท่งที่ต่ำกว่า
ค่ะ
สี่สามห้าศูนย์นะก็ซื้อได้ตลอด มันเป็นการซื้อสะสมตามวัตถุประสงค์ไงนะครับ แต่คุณอยากจะฝึกปรือการเทรดทองคำแท่ง
ค่ะ
คุณก็อาจจะซื้อผ่านกระเป๋าตังค์ <laughs> อะไรเงี้ยนะฮะซื้อผ่านตัวตลาดหลักทรัพย์ก็ได้นะสำคัญว่าวัตถุประสงค์ในการซื้อทองคำแท่งของคุณซื้อเพื่ออะไรนะครับ
อืม
หรือการเล่น Gold Future เนี่ยคุณไม่มีวัตถุประสงค์หรอกคุณเล่นการพนันนะครับ และการพนันเนี่ยคุณควรจะเล่นตอนที่หน้าไพ่มันเปิดว่าขึ้นหรือลงนะครับ คราวนี้ถามว่าไอ้โซนสี่ร้อยเหรียญตรงเนี้ยไอ้พันไอ้สี่พันกับสี่พันสี่เนี่ย เดี๋ยวมันจะเปิดหน้าให้เราเห็นว่าอ๋อตอนนี้จะต้องเป็นขึ้นนะพี่พี่บอกเลยนะครับว่าโซนแถวนี้นะครับโซนใกล้ๆ สี่พันสี่ร้อย เนี่ยเป็นโซน long สำหรับคนเล่น Gold Future แล้วตามพี่ไปเดี๋ยวพี่จะบอกว่าถ้าคุณทนได้เนี่ยมันจะประมาณสักสัปดาห์สองสัปดาห์เนี่ยมันจะแจกคุณสองร้อยเหรียญ
ค่ะ อืม
มันไม่มีทางพังลงไปข้างล่างแน่นอนหมายถึงว่าบางคนอาจจะเฮ้ยทองมาแล้วลงแล้วเดี๋ยวจะลงไป สองพัน สามพัน เนี่ยยังไม่ใช่ยังไม่ใช่เวลานั้น
ค่ะ อยากให้อาจารย์ช่วยดูรอบของ Gold Future ให้หน่อยละกันว่าตอนนี้เท่าที่ฟังภาพเหมือนมันจะเป็น sideway ไปเรื่อยๆที่อาจารย์บอกว่ามันน่าจะ
ถูกต้องครับ
ยากเย็นมากตรงนี้แต่ว่าก็ให้ตามอาจารย์ไปนะคะ ทีนี้อยากรู้ว่ารอบใหญ่ที่มันน่าจะขึ้นอีกทีหนึ่งเนี่ยมันน่าจะเป็นรอบช่วงไหนอะไรยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็น่าจะตรุษจีน
ตรุษจีนปีหน้าเหรอคะ
ก็เรานับไปสิตอนนี้เดือนอะไรตุลาใช่ไหมก็วันที่ยี่สิบสองแล้วพฤศจิกาธันวามกราก็สามเดือนถ้าสามเดือนครึ่ง
ตุลา อาสามเดือน
ก็ตรุษจีนเนี่ยก็ตรุษจีนเนี่ย
อ๋อ จะเป็นอีกรอบหนึ่ง
ตรุษจีนก็เริ่มเล่นใหม่แล้วจะพีคสงกรานต์
พีคสงกรานต์ พีคช่วงเดือนเมษา
<laughs> พีคสงกรานต์ใช่
อ๋อ
หลังนั้นก็จะเกิดอะไรก็ไม่รู้นะฮะอันนี้เราเราพูดตามทฤษฎี Elliott Wave นะครับคือทฤษฎีคลื่นว่ามันควรจะออกมาในรูปแบบแบบนี้แต่ราคาเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นราคาสมมุติหมดเลยสมมุติว่าถ้าลงมาตรงนี้สมมุติว่าถ้าลงตรงนี้ก็ควรจะขึ้นไปได้ประมาณนี้ไม่ได้แปลว่าราคาจะต้องเป็น ห้าพัน เพราะว่านักลงทุนส่วนใหญ่จะจำว่ามึงเคยพูดไป ห้าพัน เนี่ยเดี๋ยวมึงไม่ถึงมึงกูจะซัดมึงมันไม่ใช่เพราะคุณเข้าใจผิดนะครับว่ามันไม่มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นนะครับการคาดการณ์เรื่องราคาก็คือการเอายาพิษไปให้คนกินราคาเป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้นะครับทิศทางต่างหากทิศทางตอนนี้เป็นไซด์เวย์ขึ้นขึ้นลงลงทิศทางสำคัญกว่าราคา